ในวันที่เธอรู้สึกว่าความพยายามของเธอไม่มีค่า ความดีของเธอไม่มีใครเห็น ขอให้เธอรู้ไว้ว่า อัลลอฮ์ไม่เคยปล่อยให้หัวใจที่จริงใจต้องพ่ายแพ้ไปตลอด อัลลอฮ์ทรงรู้ทุกเจตนาที่อยู่ลึกในใจ แม้ผลลัพธ์จะยังไม่มาตามที่เราหวัง อัลกุรอานบทที่ 3 อายะห์ที่ 119 กล่าวว่า แท้จริงอัลลอฮ์ทรงรู้ทุกสิ่งที่อยู่ในทรวงอก บางทีเราอาจยังไม่ได้ในสิ่งที่เราขอ แต่บางทีความพยายามอาจยังไม่ออกผล แต่หากเธอทำด้วยหัวใจที่สะอาด อัลลอฮ์จะไม่มีวันละเลยความจริงใจนั้นเด็ดขาด แม้ในสายตาของมนุษย์ ไม่ใช่แพ้ในสายตาของอัลลอฮ์ ล้มในวันนี้อาจเป็นจุดเริ่มของชัยชนะที่เธอคาดไม่ถึง ท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เคยถูกมองว่าแพ้ แต่เพราะท่านยืนหยัดด้วยความจริงใจ ด้วยใจที่จริง อัลลอฮ์จึงยกท่านขึ้นเหนือผู้ใด ท่านนบีอาจดูเหมือนแพ้ แต่ในสายตาของอัลลอฮ์ หัวใจที่มั่นคงต่อพระองค์นั้นคือชัยชนะที่แท้จริง จุดสมดุลของผู้ศรัทธาคือไม่วัดค่าตัวเองจากผลลัพธ์ทันที แต่วัดด้วยความมั่นคงในวันยากลำบาก และจงรู้ว่าอัลลอฮ์อยู่กับผู้ที่อดทน คุณอาจไม่ชนะในวันนี้ แต่หากคุณไม่แพ้ใจตัวเอง ยังไม่เลิกดี ยังไม่หยุดพยายาม ยังเชื่อว่าอัลลอฮ์รู้ดีว่าคุณพยายามแค่ไหน นั่นแหละคือชัยชนะที่แท้จริงในสายตาของพระองค์แล้ว อัลลอฮ์ไม่ได้ถามว่าคุณสำเร็จไหม แต่พระองค์ทรงมองว่าคุณตั้งใจจริงแค่ไหน และพระองค์ไม่เคยปล่อยให้ใจที่ซื่อสัตย์ต้องพ่ายแพ้ตลอดไปค่ะ อินชาอัลลอฮ์